หมดคำจะพูด โค้ชไฮพาสเปิดใจหลังแพ้ฮุนไดขาดลอย ลั่นทุกอย่างน่าผิดหวัง วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ รอบที่ สี่ ไฮพาสของโมเมธนัชชาสุขสด แพ้ฮุนไดฮิลสเตรทของมดวิภาวีศรีทอง ศูนย์ต่อสาม เซต สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า และ สิบสองต่อยี่สิบห้า มี สิบเก้า คะแนน รั้งอันดับ หก ของตารางเท่าเดิม หลังจบเกม คิมจองมิน เฮดโค้ชไฮพาสเปิดเผยว่า ไม่มีอะไรจะวิจารณ์เกมนี้ ประสิทธิภาพโดยรวมและทุกอย่างน่าผิดหวัง นี่เป็นเวลาที่ผู้เล่นรุ่นเก่าจำเป็นต้องสู้ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะล้มเหลว แต่ผมจะเตรียมตัวอีกครั้งและสนุกไปกับเกมหน้า มันเป็นเกมที่ทำให้ผมคิดว่า เกมแบบนี้เคยเกิดขึ้นในขณะที่ผมอยู่ในทีมนี้หรือเปล่า มีข้อจำกัดในการผลักดันและเป็นผู้นำผู้เล่นต่อไป ดูเหมือนพวกเขาขาดความมั่นใจมากๆ โปรแกรมนัดต่อไป Korea Expressway High Pass มีคิวพบกับ ไอ บี เค Antos ของชมพู่พรพันธ์เกิดปราด ในวันอังคารที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ